คุณกำลังรับฟังหลอนทุกคืน Story เรื่องเล่าจากมุมมืดที่อาจจะเกิดขึ้นกับใครก็ได้ รวมถึงคุณ ทุกคืนคุณจะไม่เงียบอีกต่อไป เรื่องราวในค่ำคืนนี้เป็นประสบการณ์ของพลอยที่ส่งมาให้เราฟังในรายการนะครับ เป็นเรื่องแต่งที่ถูกเรียบเรียงขึ้นมาใหม่เพื่อความหลอนโดยเฉพาะ ถ้าคุณพร้อมแล้ว ปิดไฟ แล้วฟังให้จบ เพราะบางทีสิ่งที่คุณกำลังฟังอยู่อาจกำลังฟังอยู่กับคุณเช่นกัน พบกับหลอนทุกคืน Story วันนี้วันอังคารกับเรื่องที่มีชื่อว่า เครื่องรางศพเฒ่า สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อภพนะครับ ตอนนี้ผมเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยปีสุดท้าย ผมกำลังจะได้ฝึกงานครับ เรื่องที่ผมจะเล่าเนี่ย มันเกิดขึ้นเมื่อช่วงปิดเทอมที่ผ่านมา ตอนที่ผมกับเพื่อนๆกลุ่มหนึ่ง ซึ่งมีนุชครับ แฟนของผมเอง ที่เป็นคนละเอียดอ่อนมาก เป็นคนช่างสังเกต ไอ้ปั้น เพื่อนสนิทสุดแสบของผม ที่ชอบแกล้งคนอื่นไปทั่ว แต่ขี้กลัวจะตายชัก แนน สาวสวยประจำกลุ่มครับ ที่ปกติก็สดใสอยู่แล้ว แต่พักหลังๆดูซึมไปหน่อย แล้วก็ตั้ม ไอ้คนที่ชอบเงียบๆครับ เป็นคนไม่ค่อยชอบพูด แต่กลับเป็นคนที่ดูแล้วจะเชื่อเรื่องลี้ลับมากกว่าเพื่อนๆทุกคนครับ พวกเราได้รับโปรเจกต์พิเศษจากอาจารย์ครับ อาจารย์บอกให้ไปเก็บข้อมูลเกี่ยวกับพิธีกรรมโบราณของชาวบ้านครับ ที่หมู่บ้านชนบทห่างไกลแห่งหนึ่ง หมู่บ้านที่ว่านี้มันลึกเข้าไปในหุบเขาครับ ถนนหนทางก็ขรุขระ ต้องนั่งรถสองแถวเข้าไป ก็ล่อไปเกือบครึ่งค่อนวันกว่าจะไปถึง พอเท้าแตะพื้นหมู่บ้านเท่านั้นแหละครับ ผมรู้สึกได้ถึงบรรยากาศบางอย่างที่ผิดแปลกไปจากที่เคยเจอ อากาศมันหนักอึ้งเหมือนมีอะไรบางอย่างกดทับอยู่ตลอดเวลา ชาวบ้านที่เดินสวนไปมาส่วนใหญ่ก็ดูไม่ค่อยจะมีเรี่ยวแรง หน้าตาแต่ละคนดูซีดเชียว ดวงตาเหม่อลอยครับ เหมือนถูกดูดพลังงานบางอย่างไปจนหมด บางคนก็จ้องมองพวกเราด้วยแววตาแปลกๆ เหมือนกำลังสังเกตอะไรบางอย่าง พวกเราพักกันที่บ้านพักที่ทางการจัดไว้ให้ เป็นบ้านไม้เก่าๆท่ามกลางป่าทึบครับ พอตกกลางคืน เสียงจิ้งหรีดเรไรก็ดังระงมไปหมด แต่ที่แปลกคือ ผมไม่ได้ยินเสียงหมาหอนเลยสักครั้งเดียว หรือแม้แต่เสียงสัตว์อื่นๆก็แทบจะไม่มีเลย ปกติไปต่างจังหวัดมันต้องได้ยินเสียงพวกนี้สิครับ แต่นี่มันเงียบกริบน่าขนลุก ก็เพราะความเงียบนี่แหละครับ มันทำให้บรรยากาศรอบๆดูน่ากลัวไปหมด มันทำให้ผมรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังซ่อนตัวอยู่รอบๆตัวพวกเราตลอดเวลา วันแรกๆที่พวกผมไปถึงครับ ทุกอย่างมันก็ดูปกติดี พวกเราก็เริ่มไปเก็บข้อมูลตามที่อาจารย์สั่งครับ พยายามทำตัวให้ชินกับบรรยากาศแปลกๆของหมู่บ้าน แต่แล้วเรื่องแปลกๆก็เริ่มขึ้นครับ ในคืนนั้น ผมกับไอ้ปั้นนั่งทำงานอยู่หน้าคอมในห้องโถง จู่ๆก็เหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ที่กำลังถูกลากอยู่บนพื้นที่ห้องข้างบนครับ เหมือนมีคนกำลังลากของหนักๆ ช้าๆ ลากจากมุมหนึ่งไปอีกมุมหนึ่ง แล้วก็หยุด ก่อนจะลากกลับมาใหม่ ทั้งๆที่ห้องนั้นมันเป็นห้องเก็บของที่ไม่มีใครขึ้นไปเลยตลอดทั้งวัน หลังจากนั้นไอ้ปั้นก็เริ่มหน้าซีดเผือกทันที มันสะกิดผม เฮ้ย มึงได้ยินปะวะ ผมพยักหน้า แล้วก็บอกมันว่า ได้ยินดิ ใครขึ้นไปทำอะไรข้างบนวะ พวกเราสองคนได้แต่หันหน้ามองกันด้วยอาการเลิ่กลั่ก แต่ก็พยายามคิดเข้าข้างตัวเองว่าจะเป็นเสียงหนู หรือสัตว์อะไรสักอย่างที่อาศัยอยู่ใต้หลังคา แต่ผมว่ามันไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ เพราะเสียงนั้นมันหนักเกินกว่าจะเป็นแค่หนู แต่ที่พีคที่สุดคือ ในคืนถัดมา คืนนั้นผมนอนอยู่กับนุชครับ ห้องพักของผมก็อยู่ติดกับห้องของแนนและตั้ม ตอนกลางดึกผมรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา เพราะมีความรู้สึกแปลกๆ เหมือนมีอะไรบางอย่างที่หนักอึ้งและเย็นยะเยือก มานอนทับอยู่บนอกของผม มันหนักมากครับ หนักจนผมหายใจไม่ออก ผมพยายามลืมตา แต่มันหนักมากจนเปลือกตาผมถูกถ่วงด้วยหิน ไม่สามารถลืมขึ้นได้ครับ ผมได้ยินเสียงหอบหายใจแผ่วๆอยู่ที่ข้างหู เสียงนั้นมันเย็นเฉียบ ราวกับลมหายใจจากสุสาน และมันไม่ใช่แค่เสียงของนุชแน่นอน ผมพยายามจะขยับตัวครับ ดิ้นรนให้หลุดจากพันธนาการนี้ แต่ร่างกายมันแข็งทื่อไปหมด เหมือนโดนจับมัดไว้กับเตียง ความรู้สึกหวาดกลัว มันแล่นไปทั่วทุกอณูของร่างกายครับ ผมทำได้แค่ภาวนาให้ผ่านไปให้เร็วที่สุด พอแสงแดดจากดวงอาทิตย์เริ่มส่องเข้ามาที่หน้าต่างในตอนเช้า ความรู้สึกหนักอึ้งก็ค่อยๆคลายลงครับ ผมสะดุ้งตัวตื่นขึ้นมาพร้อมกับเหงื่อที่ไหลท่วมตัว หัวใจเต้นรัวจนเจ็บหน้าอกไปหมดครับ ผมจึงหันไปมองนุช แต่เธอก็ยังสบายดี ไม่มีท่าทีสะทกสะท้านเลยครับ ผมจึงถามเธอว่า เมื่อคืนรู้สึกอะไรแปลกๆไหม นุชก็บอกว่าเมื่อคืนนอนหลับสบายดี ไม่มีอะไรแปลกๆเลย เท่านั้นแหละครับ ผมเริ่มใจคอไม่ดีแล้ว ผมรู้ว่าสิ่งที่ผมเจอเมื่อคืน มันไม่ใช่แค่ฝันร้ายธรรมดาแน่ๆ วันต่อมา ตั้มได้หายตัวไปครับ พวกผมก็ตามหากันทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านก็ได้แต่ส่ายหัวครับ บอกว่าไม่เห็นมีใครเลย พวกเราตัดสินใจแจ้งผู้ใหญ่บ้านและก็ตำรวจ แต่ก็ไม่มีวี่แววอะไรเลยครับ ตำรวจบอกว่าอาจจะหลงป่าก็ได้ ซึ่งเป็นไปได้ยากมากครับ เพราะตั้มเป็นคนระมัดระวัง รอบคอบ ไม่เคยออกนอกเส้นทางที่กำหนดไว้เลย แถมตอนนี้ตั้มก็หายตัวไปครับ ข้าวของส่วนตัวของเขาก็ยังอยู่ครบทุกอย่าง เหมือนอยู่ดีๆ ก็อันตรธานหายไปจากหมู่บ้านนี้ การหายตัวไปของตั้มในครั้งนี้ มันสร้างความวิตกกังวลให้กับพวกเราอย่างมาก หลังจากนั้นไม่นาน แนนก็เริ่มมีอาการแปลกๆครับ เธอชอบนั่งเหม่อลอยอยู่ในมุมมืดในห้องคนเดียว บางทีก็พูดจาคนเดียวด้วยเสียงที่ฟังดูแหบพร่าคล้ายคนแก่ บางทีก็หัวเราะคึกคักเหมือนกำลังคุยกับใครที่มองไม่เห็นอยู่ครับ สายตาของเธอดูล่องลอยไปไกลมากครับ เหมือนไม่ใช่แนนคนเดิมที่ผมรู้จัก ผมกับนุชพยายามเข้าไปคุยกับเธอ แต่เธอก็เอาแต่ส่ายหน้าครับ หรือไม่ก็ทำหน้าตาบูดบึ้งใส่ คืนหนึ่ง ผมได้ยินเสียงแนนคุยกับอะไรบางอย่างอยู่คนเดียวในห้อง เธอพูดประมาณว่า มาแล้วเหรอ ใช่ จะให้ไปอยู่ที่นั่น ใช่ ไปหา เสียงของเธอดูเย็นเฉียบ จนผมขนแขนลุกไปหมด ผมตัดสินใจแง้มประตูเข้าไปดู เห็นแนนนั่งอยู่ตรงกลางห้อง หันหลังให้ผม แล้วพูดประโยคเดิมๆซ้ำๆไปมา ก่อนที่เธอจะค่อยๆหันหน้ากลับมามองผมช้าๆ แววตาของเธอมันว่างเปล่า ไร้อารมณ์ใดๆ มีเพียงความมืดที่ฉาบฉายอยู่ในนั้น ก่อนที่เธอจะล้มลงและหมดสติต่อหน้าต่อตาผม พอแนนตื่นขึ้นมา แนนก็จำเรื่องเมื่อคืนไม่ได้เลย เหมือนทุกอย่างเป็นแค่ฝันร้ายของผมคนเดียว แต่แล้วเหตุการณ์สุดสยองที่ไม่มีใครคาดคิดก็มาถึงครับ คืนนั้นพวกเราที่เหลืออยู่กำลังนั่งกินข้าวกันอย่างเงียบๆ อยู่ในห้องโถงที่รู้สึกว่ามืดมิดและอับชื้นกว่าผิดปกติ จู่ๆไฟในห้องก็ดับพรึบ ความมืดมิดเริ่มเข้าปกคลุมทุกอย่างทันที ความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านเข้ามาในห้องทำให้ผมขนลุกไปทั้งตัว พวกเราทุกคนหยุดชะงัก ไม่มีใครกล้าขยับหรือส่งเสียงอะไรเลยสักนิด ความเงียบที่ไร้เสียงมันน่ากลัวกว่าความมืดเสียอีก แล้วจู่ๆไฟในห้องก็ติดขึ้นมาอีกครั้ง ภาพที่ผมเห็นมันทำให้ผมแทบหัวใจจะหยุดเต้น แนน นอนกองอยู่บนพื้นกลางห้อง สภาพของเธอน่ากลัวมากครับ ผิวหนังแห้งเหี่ยวไปหมดเหมือนคนแก่ที่ตายมานานหลายปี ร่างกายของเธอบิดเบี้ยวผิดรูปจนแทบไม่เหลือเค้าเดิม ดวงตาที่เบิกโพลงค้างมองเพดานด้วยความว่างเปล่า และปากที่กำลังอ้าค้างเหมือนกำลังจะกรีดร้อง แต่กลับไม่มีเสียงใดๆออกมาเลย มือข้างหนึ่งของเธอกำเครื่องรางเก่าๆสีดำค้ำๆไว้ กำไว้แน่นจนเล็บจิกเข้าไปในเนื้อ เครื่องรางนั้นเป็นเหมือนถุงผ้าเล็กๆ ที่ข้างในมีก้อนอะไรบางอย่างแข็งๆนูนออกมา ผมจำได้ว่ามันเป็นเครื่องรางที่ชาวบ้านบางคนห้อยคอไว้ แต่ผมก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่าแนนก็มีเครื่องรางแบบนั้นด้วย ผมนี่แทบจะอาเจียนออกมาเลยครับ ความหวาดกลัวนั้นมันเริ่มเข้ามาปกคลุมจิตใจผมจนแทบจะคลั่ง ผมรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่แค่ความบังเอิญ มันมีบางอย่างที่กำลังตามล่าเราอยู่ และมันกำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ หลังจากที่แนนตาย ชาวบ้านที่มีอาการปกติก็เริ่มมีอาการแปลกๆ บางคนที่มีอาการแปลกๆอยู่แล้วก็ยิ่งทำตัวแปลกขึ้นไปอีกครับ พวกเขาไม่มีใครสนใจศพของแนนเลย ทำเหมือนกับว่าที่นี่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมกับนุชพยายามหาทางออกไปจากหมู่บ้านนี้ให้เร็วที่สุดครับ แต่รถสองแถวที่เรานั่งมานั้นเกิดยางแบน แถมคนขับก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยครับ แต่ที่แน่ๆ ในป่าลึกแบบนี้ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เลยแม้แต่นิดเดียว ผมคิดว่าพวกเราเหมือนถูกขังไว้ในหมู่บ้านที่ไหนไม่รู้ครับ ไม่สามารถออกไปไหนได้อีกแล้ว ความหวังที่จะรอดเริ่มริบหรี่ลงทุกที คืนนั้นเป็นคืนที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตผมครับ หลังจากจัดการเรื่องศพของแนนอย่างยากลำบากแล้ว พวกเราที่เหลืออยู่ก็มีแค่ผม นุช และไอ้ปั้น ซึ่งพวกเรานอนรวมกันอยู่ในห้องโถงที่เดิม โดยเปิดไฟทุกดวงที่มีอยู่ในบ้าน และแล้วก็มีเสียงลากของหนักๆดังขึ้นมาจากชั้นบน ซึ่งเป็นเสียงที่ผมและไอ้ปั้นเคยได้ยินในวันแรก มันกลับมาแล้ว คราวนี้ไม่ใช่แค่เสียงลากธรรมดา แต่มีเสียงเหมือนเล็บยาวๆกำลังขูดกับพื้นไม้ดังๆ และมันก็ดังขึ้นเรื่อยๆ ชัดขึ้นเรื่อยๆ จนรู้สึกเหมือนอยู่ใกล้ประตูหน้าห้อง และแล้วเสียงหัวเราะที่โหยหวนที่ผมเคยได้ยินในฝันร้ายก็ดังตามมา เสียงหัวเราะนั้นมันเย็นยะเยือกราวกับเสียงจากหลุมศพที่ถูกเปิดออก ทำให้ผมขนลุกไปทั่วตัว ผมกับนุชและไอ้ปั้นพยายามหลบอยู่ในห้องนอนด้วยกัน พวกเราพยายามทำตัวให้เงียบที่สุด แต่หัวใจของผมมันเต้นรัวจนแทบจะทะลุอกออกมา ผมเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเคลื่อนไหวอยู่หน้าประตูห้องพัก เงาของมันสูงใหญ่ ซึ่งไม่ใช่เงาแบบมนุษย์ปกติอย่างพวกเรา และมันกำลังพยายามจะเปิดประตูเข้ามา เสียงลูกบิดประตูที่ค่อยๆบิดช้าๆ เหมือนสิ่งนั้นกำลังพยายามจะเปิดประตูนั้นออก ผมจำได้ว่าตอนที่แนนตาย เธอถือเครื่องรางนั้นไว้ ผมจึงหยิบเครื่องรางนั้นติดตัวมาด้วย เผื่อมันจะมีประโยชน์อะไรขึ้นมาบ้าง ตอนนี้ผมทำได้แค่กำเครื่องรางในมือไว้แน่นจนเจ็บมือไปหมด หัวใจเต้นรัวแทบจะทะลุอกออกมา ทันใดนั้นเองก็มีกลิ่นเหม็นเน่าเหมือนซากศพลอยคละคลุ้งเข้ามาในห้อง มันเป็นกลิ่นที่ชวนให้คลื่นไส้จนอยากจะอาเจียน ผมรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ผมมองไม่เห็น มันกำลังจ้องมองพวกเราอยู่จากความมืดที่อยู่นอกห้อง มันเป็นความมืดที่หนาวเหน็บกว่าความมืดปกติหลายเท่า ความรู้สึกเหมือนถูกจับจ้องจนร่างกายที่แข็งทื่อไปหมด เสียงทุบประตูเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ แรงขึ้นเรื่อยๆ จนบานประตูไม้เก่าๆเริ่มสั่นคลอน และมีรอยร้าวปรากฏขึ้นตรงกลาง ผมกับนุชและไอ้ปั้นกอดกันแน่นครับ นุชร้องไห้จนตัวสั่น เธอพร่ำบอกว่าอยากจะกลับบ้าน อยากเจอหน้าพ่อแม่ ผมก็ได้แต่ปลอบใจเธอ ทั้งๆที่ในใจก็รู้ว่าไม่มีทางรอดแล้ว ไอ้ปั้นที่เคยปากดีตลอดเวลา ก็เอาแต่นั่งตัวสั่นครับ พูดอะไรไม่ออกเลย จู่ๆ ประตูก็เปิดออกอย่างแรง บานพับไม้เก่าๆหักสะบั้นหลุดจากวงกบ พร้อมกับร่างอันดำทะมึนของมัน ที่ค่อยๆคืบคลานเข้ามาในห้อง แสงไฟที่สว่างจ้ากลับไม่สามารถขับไล่ความมืดมิดที่แผ่ออกจากร่างนั้นได้ ร่างของมันสูงใหญ่ ผิวหนังเหี่ยวย่นจนน่ากลัวแทบมองไม่เห็นเค้าโครงมนุษย์ ดวงตาของมันเป็นสีดำสนิทครับ และมันกำลังจ้องมาที่เราสามคน ผมเห็นเครื่องรางที่อยู่ในมือของผมส่องแสงเป็นสีแดงจางๆ เหมือนมันกำลังจะร้อนขึ้นเรื่อยๆ มันหยุดชะงักไปชั่วครู่ครับ เหมือนเครื่องรางนั้นมีพลังบางอย่างที่ทำให้มันลังเล ก่อนที่มันจะพุ่งเข้าใส่ไอ้ปั้นด้วยความเร็ว ผมไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร แต่ความรู้สึกทั้งหมดมันบอกว่ามันคืออาถรรพ์จากเครื่องรางชิ้นนี้ ที่มันกำลังจะมาทวงคืน ผมพยายามจะตะโกนเตือนไอ้ปั้น แต่เสียงของผมมันเหมือนถูกอะไรบางอย่างบีบคอไว้ จนได้แต่เสียงแหบแห้งออกมา ผมเห็นไอ้ปั้นกรีดร้องสุดเสียง ก่อนที่ร่างกายของเขาจะล้มลงไปกับพื้น สภาพของไอ้ปั้นนั้นมันน่ากลัวเกินกว่าจะบรรยายได้ หลังจากนั้นมันก็หันมามองที่นุช นุชถึงขั้นกรีดร้องสุดเสียง ดวงตาเบิกโพลงด้วยความกลัวสุดขีด ผมพยายามจะเข้าไปช่วย แต่ร่างกายของผมเหมือนถูกสาปไม่ให้ขยับได้ ผมเห็นนุชพยายามจะวิ่งหนี แต่มันก็คว้าตัวเธอไว้อย่างง่ายดาย เสียงกรีดร้องของนุชดังขึ้นอีกครั้งก่อนจะเงียบไป ผมรู้สึกเหมือนวิญญาณกำลังถูกดูดออกจากร่างกายของผม มันคือความเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่านเข้ามาในทุกเซลล์ของร่างกายผม จนผมไม่สามารถขยับเขยื้อนหรือแม้แต่จะหายใจได้อีกต่อไป ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น ผมจำได้แค่ว่าผมเห็นนุชกรีดร้องสุดเสียง ก่อนทุกอย่างจะดับวูบไปในความมืด เมื่อผมรู้สึกตัวอีกครั้ง ก็พบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงในโรงพยาบาลที่ตั้งอยู่ในเมืองครับ ผมเห็นพ่อแม่นั่งเฝ้าอยู่ข้างๆ ด้วยสีหน้าที่เป็นห่วงเป็นใย พวกท่านบอกว่าชาวบ้านที่หมู่บ้านนั้นมาเจอผมที่กำลังหมดสติอยู่ที่หน้าบ้านพัก สภาพผมเหมือนคนแก่ที่ไม่ได้กินข้าวมาหลายวัน ตัวซีดเหมือนศพ แต่ไม่มีใครเจอเพื่อนคนอื่นเลยครับ ทั้งนุช ไอ้ปั้น ตั้ม และแนน ไม่มีใครเหลือรอดเลย พวกเขาทั้งหมดหายไปอย่างไร้ร่องรอย เหมือนไม่เคยมีตัวตนอยู่จริงมาก่อน ส่วนเครื่องรางนั้น มันก็หายไปแล้ว ไม่มีใครรู้เลยว่ามันหายไปไหนครับ และไม่มีใครกล้าพูดถึงมันอีกเลย ผมยังคงฝันร้ายถึงเรื่องราวเหล่านั้นในทุกคืน ทุกครั้งที่หลับตา ผมจะเห็นภาพเงาดำทะมึนที่ตามหลอกหลอน ดวงตาเบิกโพลงไร้แววของพวกมัน และกลิ่นเหม็นเน่าที่ติดจมูก ผมยังคงรู้สึกว่าความสัมผัสที่เย็นเฉียบที่เคยทับอยู่บนอกในคืนนั้น บางที มันอาจจะยังอยู่กับผมก็เป็นได้ มันอาจจะยังคงเฝ้ารอผมอยู่ รอเวลาที่เหมาะสม เพื่อที่จะกลับมาทวงคืนสิ่งของที่มันต้องการ เรื่องราวทั้งหมดนี้สอนให้ผมรู้ว่าของต้องห้าม ห้ามลอง เพราะบางสิ่งที่อยากให้โลกนี้สอน มันซ่อนเร้นอยู่ในเบื้องหลังของความมืดมิด รอคอยให้ใครบางคนมาปลุกมันให้ตื่นขึ้น และเมื่อมันตื่นขึ้นมาแล้ว มันอาจจะมาพร้อมกับอาถรรพ์ที่ร้ายแรงเกินกว่าที่จะรับมือไหว และบางที แม้คุณจะรอดชีวิตมาได้ แต่สิ่งที่สูญเสียไป อาจเป็นสิ่งที่เรียกคืนกลับมาไม่ได้อีก ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูง หรือแม้กระทั่งตัวของคุณเอง นี่คือเรื่องราวของภพและเครื่องรางศพเฒ่า ที่เขาว่าไม่ใช่ทุกเครื่องรางจะปกป้องคุณได้ บางครั้งมันอาจจะดึงคุณเข้าไปใกล้ความตายมากยิ่งขึ้น ขอบคุณที่ฟังเรื่องหลอนจากหลอนทุกคืน Story คืนพรุ่งนี้เราจะพบกันใหม่ และระหว่างนั้น ถ้ามีเสียงลากของบางอย่างจากชั้นบนบ้านของคุณ อย่าเปิดประตูเด็ดขาด ฝันดีราตรีสวัสดิ์ ถ้าคุณชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามหลอนทุกคืน Story เพื่อไม่พลาดเรื่องหลอนถัดไป ที่จะมากระซิบถึงคุณในค่ำคืนถัดไป ถ้าคุณกำลังฟังเรื่องเล่านี้อยู่คนเดียวในห้องมืดๆ อย่าลืมมองไปรอบๆนะ เพราะคุณอาจจะไม่ได้อยู่คนเดียวก็ได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องหลอนทุกคืน Story เพื่อฟังเรื่องราวสยองขวัญอีกมากมาย แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ